ว่าพลางทางชมพนานก โขนถกจับไม้ อึงมี เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันที่ไกลสางสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรัง จากกระพากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่ารางร้อง เหมือนรางห้องมายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตะเวนไพร เหมือนเวนใด ให้นิราศเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวขับใจ ในภัยกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปตามทาง พะนึงนางพางลีบโยธี